ประกอบนะคะ คือชุดซิป นะคะ ชุดซิป แล้วก็ ชิ้นข้าง ใช่ไหมคะ แล้วก็ผ้าซับในของข้างนะคะ นี่คือ แล้วก็ชิ้นหน้า นะคะ ชิ้นฝากระเป๋า แล้วก็ชิ้นหน้าหลัง แล้วก็ช่องเจาะตะกี้ที่เราเจาะไว้2ชิ้น อันนี้คือเราต้องเจาะก่อนเราถึงจะประกอบได้ วันนี้ตั้งแต่เช้าเราก็ได้2ชิ้นเนี่ยค่ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่กับเรานะคะ ก็คือมันจะทำให้เราสามารถช่องเจาะพวกนี้มันไปเพิ่มค่าหรือเพิ่มชิ้นงานในกระเป๋าอื่นๆของเราได้นะคะ แล้วก็ตัวดี คราวนี้เรามาดูว่าตัวดีเราพับยังไงหรือมีหลักการยังไง คือบางทีคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะตัวดีที่เราเห็นเราจะทำสายคล้องเท่าไหร่นะคะ แต่ตรงนี้คือวัดมาให้แล้วนะคะ เวลาที่พับเนี่ยค่ะ ก็คือพับเข้ามา1เซนข้างละ1เซนนะคะ แล้วก็ด้านที่1เซนเนี่ยค่ะ พับชนขอบมาเลยนะคะ คือให้ขอบที่พับแล้วเนี่ยอยู่ด้านใน แล้วก็ใช้เตารีดกดเอานะคะ แต่จริงๆแล้วเราจะพับเท่าไหร่ก็ได้ แต่หลักการก็คือให้พับแล้วเนี่ยเราขยับเลื่อนลงค่ะ แต่ว่าให้ความกว้างเนี่ยค่ะ เท่ากับตัวดีที่เราต้องการ เพราะถ้าสมมุติว่าเราต้องการสายที่ใหญ่กว่านี้ ตัวดีเขาตรงนี้จะกว้างขึ้นอาจจะเป็น2เซน 3เซนนะคะ แต่อันนี้ 1.5 เราก็เลื่อนซ้ายขวาตรงนี้ค่ะ ให้ความใหญ่ของที่เราพับเนี่ยคือเท่ากับเส้นตรงของตัวดีนี้นะคะ พอสอดเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะสอดแล้วล็อกพอดีไม่ขาดไม่เกินเหมือนกันจะสวยงามนะคะนั่นคือจริงๆมันไม่ต้องมี dimension ว่าต้องพับ1พับเท่าไหร่ดีนะคะ แต่หลักการคือพับแล้วให้สันที่พับเนี่ยหลบเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ถ้าสังเกตว่า2ชิ้นเนี้ย พับไม่เท่ากันเลย เห็นไหมคะ พับเนี่ยขนาดของการพับไม่เท่ากัน แต่สามารถที่จะ พับออกมาแล้วเนี่ยได้ขนาดของความกว้างตรงนี้เท่ากันเลยนะคะ สอดเข้าไปในตัวดีแล้วเนี่ยล็อกสวยพอดี นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไว้2ชิ้น นะคะ ก็คืออันนี้เราจะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยครบละ นะคะ
แล้วคุณจูนทำไมเขาไม่รีดผ้ากาวให้มันแข็งแรงอะ
อ๋ออยู่
เราจะรีดผ้ากาวก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ถ้าเราไปใช้งานแล้วเนี่ย เวลาที่เราใช้งานแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเคลื่อนไหวเยอะ มันมีโอกาสย่นนะคะ
อืม
เราอาจจะพอเราใส่แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ด้ายเย็บเนาล็อกตรงนี้เพื่อไม่ให้มันขยับก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันควรจะนุ่มยืดหยุ่น ถ้าเราไปรีดผ้ากาวมันแข็งแล้วอาจจะเวลาย่นไปย่นมา
เสียดสีใช่ไหม
มันอาจจะผ้ากาวที่เรารีดไม่ดีอาจจะร่อนมันยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ว่ารีดผ้ากาวได้เหมือนกันก็ไม่ผิดแต่รีดผ้ากาวต้องแบบให้ติดหนึบๆเลยนะ
หายไปไหนแล้วไม่รู้หูดูอยู่
คราวนี้
ตัดหูอยู่
เราจะมี ผ้าชิ้นข้างใช่ไหมคะผ้าซับในกับตัวซับในเนี่ยอันดับแรกคือเรามาเนาก่อนตรงขอบเนี้ยค่ะ ขอบของชิ้นงานเนี่ยเราเนา ใช้ได้คริ้วเข็ม patchwork แล้วก็เนาติดขอบก่อนคืออันนี้คือ ผ้าขอบผ้ากาวคือเท่ากับ pattern แล้วจะเหลือผ้าใช่ไหมคะแล้วก็พับครึ่งหากึ่งกลางเนากลางกับกลางกับซับในไว้นะคะพอเนาเสร็จแล้วเรามองระนาบเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรู
อืม
ป่องๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผ้าซับในเราเล็กกว่าผ้าของชิ้นงานจริง ถูกไหมคะพอเนาแล้วเราจะเห็นพองๆแบบนี้เราจะรู้สึกแปลกๆคือเมื่อก่อนเนี้ยซับในกับผ้าชิ้นนอกเนี่ยจะเรียบเท่ากัน
อืม เท่ากัน
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะการประกอบแบบของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าผ้ามันหย่อนๆอย่างนี้หลังจากที่เราเนาตรึงตามจุดตรึงตามจุดหมายถึงว่า
มันจะเหลือ
ซับในเราพับครึ่งหากึ่งกลาง
อืม
ผ้าชิ้นนอกเราพับครึ่งหากึ่งกลางนะคะแล้วเราเนาตึงหัวก่อนหัวหมายถึงว่าเราเนาตรึง จุดของ ขอบของชิ้นงานกับแพทเทิร์นของผ้าซับใน ผ้าซับในเราเล็กกว่าถูกไหมคะแล้วก็ไม่ใช่เนาไล่ลงมานะเราต้องเอากลางของชิ้นนอกกับกลางของซับในตรึงพอตึงกันแล้วเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่ามันพองๆถ้าเรามองมันจะไม่เรียบมันจะพองๆอยู่
เอากลาง
นะคะเสร็จแล้วเราเอาชุดซิปเนี้ยค่ะเอาถูกกับถูกชนกัน ถูกกับถูกชนกันนะคะ เอาถูกกับถูกชนกันแล้วก็เย็บ1ตีนผีเอาขอบชิ้นงานเท่ากับขอบชิ้นงานนะคะปกติจะเนาก่อนแต่ว่าตรงนี้ความกว้างของเส้นไม่เยอะเราก็เลยไม่เนานะคะแล้วก็ตรงหัวซิปเนี่ยค่ะ เวลาที่เย็บมีนะคะเย็บแบบนี้เลยหนีบลงไปเลย
อืม
ปรากฏเปิดขึ้นมาปุ๊บหาหัวซิปที่จะรูดไม่ได้กล่องนี้ถูกล็อกตายเลยก็อย่าลืมว่าจะต้องเอาหัวซิปปลดลงมาก่อนแล้วเราค่อยเย็บ
อ๋อ
ประกอบกันนะคะคราวนี้วิธีเย็บประกอบเนี่ยส่วนใหญ่จูนจะใช้จักรช่วยละใช้มือเนี่ยด้นถอยหลังไม่ไหววันนี้เวลาประกอบมันก็มีเทคนิคนิดหน่อยว่าเอ๊ะทำยังไงล่ะ เพื่อให้เวลาประกอบแล้วเนี่ยมันไม่บิดเพราะว่าจักรเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเขาไม่รู้วิธีเนี่ยเราจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ถอยไม่ใช้จักรนะคะ เราเอาถูกกับถูกชนกันแพทเทิร์นเราตัดเป๊ะแล้วเพราะฉะนั้นขอบของชุดซิปกับขอบของชิ้นข้างจะเท่ากันนะคะขอบบนขอบข้างจะเท่ากันหมดนะคะเวลาประกอบเนี่ยเรายกปุ๊บ เรายกตีนผีวางเลยจุดเริ่มต้นปุ๊บทุกครั้งที่เราเย็บปุ๊บตีนผีดัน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 ชิ้นงานเราไหลมาทางนี้ ชิ้นงานเราถลายลงมาเลย
ไม่ได้ ร่วงลง
เบื่อมากเลยจักรเนี่ยเลิกใช้ใช้มือดีกว่า
อืม
ถอยมาใช้มือทุกครั้งใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรเราเข้าใจจักรแล้วอ๋อจักรมันเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่เราต้องการโจทย์คือเราต้องการให้มันยังเท่าอยู่ เพราะฉะนั้น
ก็เลื่อนมันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
จูนก็จะยกตีนผีนะคะ เข้าไปข้างในก่อน1ตีนผีเพื่อเอาแรงกดทับเนี่ยกดทับชิ้นงานเราไม่ให้เลื่อนก่อนนะคะแล้วก็เย็บ1ตีนผีก็ขึ้นอยู่กับจักรของแต่ละอันตั้งเท่าไหร่นะคะ
ให้ตรงก่อน อืม อืม
อันนี้1ตีนผีคือขอบตีนผีเนี่ยอยู่ขอบชิ้นงานจะเท่ากับ 0.7 ของชิ้นงานจูนพอดี
อืม
นะคะ แล้วก็เย็บ คราวนี้พอเราผ่านตรงซิปเนี่ยค่ะ เราก็จะห่วง ก็กลัวอีกทำให้เราถอยไม่เอาจักร
อืม
เราก็จะกลัวว่า
เดี๋ยวมันทำให้เข็มหัก
เข็มจะหักนะคะ เราก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์คือลดการกระแทก
อืม
ลดการกระแทกคืออาจจะให้ช้าสุด
ค่อยๆหมุน
หรือใช้วิธีหมุน
ค่อยๆหมุน
นะคะ ใช้วิธีหมุนช่วย ถ้าเกิดว่าจังหวะดี มันจะไปฟันซิปมันจะมีช่องที่เป็นผ้า ถ้าจังหวะดีก็จะไปโดนผ้า
อืม
ถ้าจังหวะที่มันไปโดน
ไม่ดีโดนเหล็กเดิม
ตัวเหล็กใช่ไหมคะ มันจะลดการกระแทก
ข้าง
เข็มก็ไม่หัก เราจะสะดุดรู้ละ
อืม
เราก็ขยับเขานิดนึงหรือข้ามเอา
ขยับเอา อืม
นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวเขา คือจักรมันเป็นยังไง เราเข้าใจเขา เราจะใช้เขาถูก
อืม
นะคะ ก็จะไม่ถอย คือเราจะไม่ถอยมากลับมาประกอบด้วยมือ
อืม
นะคะ ปึ๊บ
อืมร่วง
พอผ่านพ้นฟันซิปสบายเข็มไม่หักละ
ไม่ได้
เราก็เดินหน้าต่อ
อืม
นะคะ แล้วก็คราวนี้เวลาเย็บเนี่ยค่ะ เขาชอบดันดันดันคือแรงกดทับแล้วเดินหน้าอีก
อืม
เขาก็จะชอบดันให้ผ้า
ดันผ้าลง
ใย2ชิ้นเนี้ยเลื่อนกัน ต้องคอยขยันยกตีนผีขึ้น
อืม
แล้วก็ขยับชิ้นงานของเรา เราไม่ปาดชิ้นงานลงนะคะ เราปาดไปด้านข้าง
อืม
นะคะ เราปาดไปด้านข้าง แล้วก็ ค่อยๆเย็บนะคะ คราวนี้เราต้องเดินหน้าถอยหลัง มี2แบบ ถ้าเราคล่องแล้ว หยุดปุ๊บ เราใช้ปุ่มเดินหน้าถอยหลังเลยก็ได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าบางทีเดินหน้าถอยหลังมันชอบไถชิ้นงานเราใช่ไหมคะ
อืม
เราอาจจะสมมติเราเย็บมาผ่านมาเลยค่ะ ผ่านมาปืดเลย นะคะ เราไม่ถอยหลัง เราตัดได้ออก แล้วก็กลับมาเย็บย้ำอีกทีหนึ่ง
กลับมาใหม่
ใช้วิธีนี้ก็ได้
ก็ได้
ก็ไม่ต้องเดินหน้าถอยหลัง บางทีเดินหน้าพอถอยหลังมันไปทำเราย่นเดินย่นกลับมาอีกเป็นย่นไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้วิธีนี้ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งที่เราเริ่มมันยังเพเยออยู่ แล้วก็กลับด้านแล้วก็เย็บอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคะ
ให้มันไม่เบี้ยว
แล้วเราก็เย็บผ่านเลยค่ะ เราไม่ถอยหลังเพราะเรารู้สึกเราไม่ถนัด
อืม
เรายังไม่อยากให้มันย่น แล้วเราก็ค่อยเย็บอีกครั้งหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
นะคะ
อืม
เราก็จะประกอบอันนี้ได้เป็นวงกลมนะคะ คราวนี้เรามาดูในกระเป๋านี้เนี่ยเราจะมีประกอบอยู่2ครั้ง ครั้งที่1คือส่วนของชิ้นงานที่จะมาประกอบกัน ตะกี้เรารู้แล้วว่าเราจะประกอบชิ้นงานนี้มีอุปกรณ์มีสัดส่วนอะไรบ้างที่เราเตรียมไว้เป็นชิ้นๆละนะคะ เราประกอบมี2ส่วน ส่วนที่1คือวงกลมนี้
อืม
นะคะ ส่วนที่2คือเอาแผ่นหน้าและหลังมาประกอบเข้ากับวงกลม ชิ้นนี้นะคะแต่โดยแค่มีส่วนของฝาปิดเนี่ยแทรกกลางเท่านั้น
อืม
ระหว่างวงกลมกับแผ่นหลัง
อืม
นะคะ คราวนี้เรารู้ละเป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้มันมีอีกอันนึงในส่วนของตัว D นะคะ ตัว D ชิ้นนี้ นะคะ ตรงนี้ไม่มีเลย
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยตะกี้จะต้องใส่ตัว
ต้องใส่ตัวดีเข้ามา
D เข้าไปก่อนนะคะ สมมติถ้าเราลืมก็เลาะ
หรอ
นะคะ ไม่พูดทำไมเนี่ย
ให้รู้ว่าจะเจอปัญหานี
อ่าฮะค่ะ
้
เราก็แทรกอะค่ะ เราแทรกเขาก่อน เราวางตัวดีลงทาบลงไปนะคะ เนาตรึงไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอาชิ้นข้างเนี้ยประกอบหนีบเข้าไปนะคะ หมายถึงว่าเราเอาชิ้นนี้ วางเนาไว้ที่ตัวชิ้นซิปนะคะ แล้วก็เอาผ้าชิ้นข้างเนี่ยหนีบเอาไว้ แล้วก็เย็บ 0.7 พอออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> คราวนี้ ตัวดี จะวางไว้ด้านไหน <coughs> จะวางไว้ด้านไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนทุกคนต้องดีไซน์ก่อน
เราอยากได้แบบไหน
ถึงจะรู้ว่าตัวดีนี้
จะวางตรงไหน
จะอยู่หัวซิปหรืออยู่หางซิปนะคะ แล้วกระเป๋านี้จะแปลกกว่าทุกที ทุกทีเนี่ยเราจะ
ข้างในสองข้าง
วางไว้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะตัวดี
อืม
เวลาที่เราถือแบบนี้ ถ้าลักษณะแบบนั้น
จะคว่ำ
เวลาที่ถือแบบนี้จะตรงขึ้นชี้ฟ้านะคะ
หน้ามันจะ
แต่พอขึ้นชี้ฟ้าปุ๊บ เวลาสอดเข้าไป ตัวที่เป็นหน้าตัดกระเป๋าอะค่ะ มันจะหันเข้าหาตัว
หลัง
ทรงจะไม่สวย
อืม
นะคะ แต่ที่ลักษณะเป็นแบบนี้เนี่ย เวลาเราถือแบบนี้มันเอียงออก
เอียงหน่อยหนึ่ง
พอเอียงออกปุ๊บ สวมเข้าเนี่ย มันจะล็อกเข้ากับสะโพกเรา
จะดันกันพอดี
นะคะ แล้วมันจะมีชิ้นหลังกับชิ้นข้าง ถ้าเราถนัดด้านนี้ เราควรเอาชิ้นหลังอยู่ข้างหน้า ข้างนี้ เพราะว่ามันจะดึงลังเข้ามาหาเราพอดี ถ้าเราถนัดที่จะสะพายแบบนี้ เราควรเอาชิ้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกลับมาอยู่ด้านนี้
เอา
งั้นเราต้องดีไซน์ของเราเอง
ซ้ายหรือขวา
นะคะ งั้นคือตัวดีเนี่ยจะมาอยู่ทางด้านหางซิปหรือหัวซิป ขึ้นอยู่กับเราต้องดีไซน์ลักษณะของเราก่อน
อยู่ที่เรา
เราอยากให้ เราชอบที่จะสะพายด้านไหน นะคะ อันนี้ไม่มีข้อกำหนดว่าตัวดีต้องมาอยู่หางซิปนะ
ไหน
หรือตัวดีต้องมาอยู่ที่หัวซิป นะคะ
อันนี้
แล้วก็มีไม่มีข้อกำหนดอีกว่า ไม่มีข้อกำหนดตายตัวอีกนะคะว่า
อืม ฝั่งกับตัว
ไม่มีข้อกำหนดตายตัวอีกว่าตัวดีนี่จะอยู่แผ่นหลัง อันนี้คือชิ้นหลังอยู่ซ้ายหรือขวานะคะ แต่เมื่ออยู่ซ้ายแล้วต้องเวลาประกอบเดี๋ยวต้องดูดีๆ อย่าให้ดีมาชนกันนะคะ คือเราดีไซน์ของเราก่อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ เราก็ได้ วงนี้ละ ที่มีตัวดีประกอบแล้วนะคะ อยู่ด้านหนึ่ง คราวนี้มันจะเก็บเราจะต้องเก็บกุ้นตะกี้เราเย็บแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องเก็บกุ้นด้านนี้ ให้เราตัดผ้าซิปก่อนเลย ใช้กรรไกรที่เราตัดพลาสติกนะคะ ตัดมันจะมีฟันทองเหลืองอยู่ ฟันซิปอยู่เราตัดขาดออกไปเลยนะคะ นั่นคือแปลว่าสมมุติว่าเราอยากใช้ซิปสีนี้แหละ แต่ไซส์ 35 ไม่มี เราอาจจะมีที่บ้านเราเป็น 40 หรืออะไร เราก็ใช้ได้นะคะ แล้วเราค่อยตัดออก นะคะ เสร็จแล้วเวลาเก็บกุ้นปกติเลยถ้าเกิดว่าลูกค้านักเรียนที่มาเรียนเวิร์กช็อปกับ JuneQuilt เป็นปกติอยู่แล้วจะเคยได้เรียนในเรื่องของการทำกุ้นนะ เก็บกุ้นจะมีหลายวิธีแต่สังเกตว่ากระเป๋าที่ร้าน JuneQuilt เนี่ยกุ้นจะสวยเป็นทรงแล้วก็แน่นนะคะ เราจะเหลือผ้าตรงนี้ 1.5 จะพอดีสำหรับการเก็บกุ้น ถ้าเกิดว่าใครตัดแล้วก็ไม่เหลือนะคะ ไม่เป็นไรผ้าตรงนี้จะเท่ากับขอบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาผ้ากุ้นธรรมดามาเย็บแล้วก็ตลบกลับเท่านั้นเอง ก็เหมือนกันขั้นตอนเหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างกันที่ มีผ้ากุ้นอีกชิ้นหนึ่งหรือไม่มี นะคะ คราวนี้เวลาเก็บกุ้นให้เรานึกถึงเวลาที่อาม่าหรือคนสมัยก่อนมวยผมใช่ไหมคะ แล้วเขาจะทำมวยปุ๊บ แล้วเขาก็จะเสียบปิ่น เสียบ ปิ่นหรือว่าเป็น คล้ายๆกับ ที่ปักผมของเขาอะค่ะ เสียบย้อนก่อนแล้วดันลงอีกทีหนึ่งก็จะแน่นมากเลยนะคะ หลักการเดียวกันก็คือ เนี่ยค่ะ ให้เราใช้นิ้วชี้2นิ้วนะคะ กดทับใยกับผ้านี่ให้เรียบนะคะ แล้วก็พับผ้ากุ้นครึ่งหนึ่ง ใช้นิ้วโป้งพับผ้ากุ้นครึ่งหนึ่งนะคะ จับผ้ากุ้นเนี่ย แล้วก็เอา2นิ้ว นิ้วชี้กดทับ เพื่อไม่ให้ใยตรงนี้เป็นกลมๆก้อนๆ จะไม่สวยนะคะ ตรงนี้ 0.7 แล้ว เวลาเก็บผ้ากุ้นออกมาต้องได้ขอบ 0.7 สวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปทำกระเป๋าสตางค์ใบยาวจะสำคัญ ทรงของการกุ้นจะทำให้ทรงของกระเป๋าสวยหรือไม่คืออยู่ที่ตรงนั้น นะคะ ก็พับครึ่ง แล้วก็ใช้2นิ้วกดทับ ดึงผ้ากุ้น ผ้ากุ้นมันถ้าเป็นผ้ากุ้นปกติมันจะเป็นผ้าเฉียงอยู่แล้วยิ่งดึงได้เข้าไปใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ขอบของที่พับเนี่ยขึ้นมาพอดีกับ
เส้นที่
เส้นที่เราเย็บไว้นะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุด เอาหัวเข็มหมุดเนี่ยนะคะ หันเข้าหาตัวปลายเข็มหมุดอยู่ที่ผ้ากุ้นที่เราพับเอาไว้ แล้วก็สอดไปทะลุไปถึง เส้นด้ายที่เราเย็บไว้นะคะ ค่อมไว้แล้วก็ตลบเข็มหมุดให้นอนเป็นแนวนอนกลัดเข้ามา ไม่มีเข็มทะลุออกมาเลยนะคะ ไม่งั้นเวลาสอยเนี่ยเราจะบาดเจ็บ นะคะ ปึ๊บ พับครึ่ง แล้วก็ให้กลัดแบบนี้ค่ะ ไปตลอดแนวนะคะ ไม่กลัดไปเย็บไปให้เรากลัดทั้งหมด สมมุติว่ายาวโดยรอบสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็กลัดทั้งหมดก่อน ค่อยสอยนะคะ วิธีการสอยก็เหมือนสอยชายกระโปรง ปกติที่เวลาเราอยู่บ้านนะคะ เราสอยชายกระโปรงแบบไหนก็คือเราจะใช้วิธีนั้นเลย ก็จะกัดไปโดยรอบแบบนี้ แล้วก็เก็บกุ้นก่อน แบบนี้นะคะ แล้วก็สอยเก็บกุ้นก่อนนะคะ เราก็จะได้วงเนี้ยมา1วง นะคะ จะได้ออกมาเป็นวงนี้1วงนะคะ คราวนี้เราก็มาจัดการกับซับในชิ้นนี้ กับผ้าชิ้นหน้าหลัง เหมือนกันเลยค่ะ ซับในชิ้นนี้กับผ้าชิ้นหน้าหลังขนาดมันไม่เท่ากันถูกไหมคะ เราก็ต้องตรึงก่อนเหมือนกัน เราต้องตรึงก่อนนะคะ เวลาตรึงเนี่ยจะใช้เข็มแพชเวิร์ก จะยาวหน่อยแต่จะเป็นเข็มที่เราถนัดมือ ถ้าเราใช้เข็มคิ้วอะค่ะ มันสั้นเกินไปเราทำงานไม่ถนัดนะคะ เราจะเอาด้านผิดกับด้านผิดชนกันใช่ไหมคะ เราจะต้องเนาก่อน เราจะเนาจุดนี้ เนาด้านบน ส่วนของด้านบนนะคะ ขอบของชิ้นงานคลิ้วกับขอบซับในเท่ากัน ตึงไว้เลยนะคะ ตึงไว้ก่อนเลย จุดที่1แล้วก็พับครึ่งนะคะ หากึ่งกลาง แล้วก็ อันนี้เหมือนกัน พับครึ่ง หากึ่งกลาง แล้วก็เนากึ่งกลางกับกึ่งกลางนะคะ เป็นจุดที่2 แล้วก็ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเกินนะคะ เกินด้วย 0.7 หรือเกินด้วย ส่วนที่เราเผื่อเอาไว้ เราก็ต้องเนาให้ขอบของผ้ากาวก็คือขอบของแพทเทิร์นใช่ไหมคะ เท่ากับขอบอันนี้ ถ้าสังเกตเวลาที่เนาออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ มันจะหงิกหงิกงองออ่ะ หงิกหงิกงองอแบบนี้แล้วเราไม่คุ้นเคยด้วย เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะคะ เวลาเนาออกมา มันจะหงิกงองอแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะไม่เรียบเสมอเมื่อก่อนเนี้ยซับในกับผ้าชิ้นนอกเรียบกันเลย
จะเรียกพอดีกัน
แล้วทำไมประกอบข้างในมันย่นย่นเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักธรรมชาติคือเส้นรอบวงในต้องระยะทางน้อยกว่าเส้นรอบวงนอก
ต้องเล็กกว่า
นั่นคือตรงนี้เราก็ทำตามหลักวิทยาศาสตร์ไงหลักความเป็นจริงแบบนั้นเราก็เลยย่นมันแต่เราต้องบังคับว่าให้จุดถึงจุดมันเท่ากันตามแพทเทิร์นใช่ไหมคะเวลาที่ประกอบดึงขึ้นมาปุ๊บข้างในจะตึงพอดี นะคะนั่นคือเวลาเราประกอบชิ้นงานแบบนี้เราจะรู้สึกแปลกๆมีเหมือนกัน2วันนี้ประกอบรู้สึกเอ้ยมันใช่หรือเปล่าทำไมมันย่นย่นถ้าดูชิ้นงานจะย่นย่นนะคะแล้วเราตึงกี่จุดจริงๆถ้าเกิดให้แข็งแรงแน่นหนาคือ ข้างบน1ชิ้นกลางซ้ายขวาแล้วก็กลางข้างล่างเหมือนกันกลางซ้ายขวาตรงโค้งนี้ก็คือให้เนาหน่อยหนึ่งนะคะเราก็เนาแบบนี้ไว้ทุกอย่างเวลาประกอบกระเป๋าต้องหาจุดกึ่งกลางถ้าเราไม่หาจุดกึ่งกลาง ถ้าตรงกลางเนี่ยเพี้ยนไปครึ่งเซนสองอีกข้างหนึ่งจะเพี้ยนไปเซนหนึ่งนะคะเพราะมันจะคูณ2เท่าตัว นะ เสร็จแล้ว เราได้2ชิ้นนี้นะคะชิ้นหลังเนี่ยเราจะ ห่างจากขอบชิ้นงานมา2เซนเอาตัวดีเนี่ยเนาตรึงเอาไว้ก่อน นะคะ เนาตรึงไว้ แล้วก็เอาชิ้นฝากระเป๋านะคะ ชิ้นแผ่นหลังนะคะ กึ่งกลาง นี่นะคะกลางกับกลางเนาตึงกันเอาไว้ ใช่ไหมคะ เวลาที่เนาเนี่ยเราจะใช้ด้ายคลิ้วแล้วก็เนาอยู่ในพื้นที่ของ 0.7 ไม่เกินเพราะว่าเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย
จะได้ไหม
ด้ายเนาเราไม่เอาออกนะ
อืม
ไม่เอาออกเพราะเวลาเราประกอบเนี่ยจะเป็น
ยึดไปเลย
0.7 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเนาเนี่ยให้เนาอย่าเลยเข้าไป 0.7 อยู่ในพื้นที่ของ 0.7 เวลาประกอบเสร็จไม่ต้องเหนื่อยเลาะด้ายเนาออกอีกแล้วที่เราใช้ด้ายคิ้วเพราะว่าเขาบางแล้วก็แข็งแรงถ้าเราไม่เลาะออกก็ไม่เป็นไรไม่รู้สึกสะดุดอะไรแต่ถ้าใช้ด้ายเนามันจะหนาหน่อยมันก็จะเป็นก้อนๆอยู่ข้างในเราก็เลยใช้ด้ายคิ้วแล้วด้ายคิ้วมันค่อนข้างแข็งแรงกว่าเวลาที่เนาเราสามารถออกแรงดึงได้ถ้าเราเนาดีแข็งแรง ถ้าเราเนาดีแข็งแรงเนี่ย
ยึดเกาะเลย
เนาดีแข็งแรงเวลาเข้าจักรเนี่ยจะสบายแต่ถ้าเราเนาหลวมๆเข้าจักรเนี่ยมันจะ
หลุดร่วง
หลุดเลื่อนด้วยนะคะเพราะว่าแรงกดทับของตีนผีมันจะถลายให้ผ้าสองชิ้นที่หนาๆเลื่อนด้วยนะคะ พอเราตรึงตัวดีเสร็จแล้วนะคะ แผ่นชิ้นหน้านะคะหากึ่งกลางเหมือนกันนะคะเอาถูกกับถูกชนกันหมายถึงว่าเอา Cubic คว่ำเข้าหาผ้าชิ้นหลัง เนี่ยค่ะ นะเราจะงงว่าตอนประกอบชิ้นไหนวางตรงไหนนะคะก็คือเอา Cubic คว่ำลงเข้าหากับ ตัวแผ่นหลัง นะคะ แล้วก็กลางกลางแล้วก็ซับในก็ตรงกลางนะคะให้เราเอา3ชิ้นนี้ตรึงตรงกลางไว้เหมือนกันสังเกตไหมคะว่าประกอบนี้เราจะพูดกลางเยอะสำคัญนะคะเวลาตึงต้องตึงแน่นๆตรงกลางไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปมาสังเกตดูจะเห็นว่ารอยบากที่กลางเอาไว้เนี่ยตรงกันหมดเลย นะ ขอบชิ้นงานเนี่ยจะเท่ากับขอบชิ้นงานได้เลยเพราะว่าเราตัดเท่ากับแพทเทิร์นแล้วแพทเทิร์นเนี่ยก็คือจะเผื่อไว้แล้ว 0.7 สำหรับ ประกอบเท่ากันทุกชิ้นงานเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาขอบของชิ้นงานชนเท่ากับขอบชิ้นงานแล้วประกอบได้เลย นะคะ แล้วก็เนาส่วนตรงนี้อีกนะคะเพื่ออาจจะยึดไว้ก่อน แล้วก็เอากลางกับกลางมาชนกัน ส่วนของด้านซิป นะคะส่วนของด้านซิปสมมติ อันนี้ ถูกกับถูกชนกันนะคะ ถูกกับถูกชนกันตรงนี้พับครึ่งหน้างานเลยนะคะ บางทีตรงนี้วัดกลางไว้แล้วเราไม่สนใจไปคิ้วทำนู่นทำนี่ไม่ได้วัดใหม่ไม่ได้ค่ะเราต้องวัดใหม่วัดใหม่คือประกอบตรงนี้ก็วัดใหม่ บางทีเราหากลางไปแล้วแหละตอนติดซิปหรือตอนทำอะไรแต่พอเรามาเย็บสองข้างนี้มันอาจจะเลื่อนกลางไปแล้ว เราก็บอกมันกลางแล้วมันกลางแล้วทำไมกระเป๋ายังเบี้ยวเพราะว่าตรงนี้อาจจะเก็บไป 0.7 ข้างนี้อาจจะเก็บไป 0.9 ไงคะไอ้ตรงนี้มันก็ไม่ใช่กึ่งกลางละต้องพับครึ่งหลังจากประกอบเส้นนี้พับแล้วหากึ่งกลางใหม่ แล้วก็เอาเส้นกลางนั้นนะคะกลางกับกลางชนกันนะคะคราวนี้พอประกอบไปปุ๊บเราต้องแอบดูนะคะว่า
ได้ไหม
สมมติ เราเอาตรงนี้เป็นกึ่งกลางนะคะ ถ้าเราตรงนี้เป็นกึ่งกลางเราแอบดูก่อนที่จะเนาหรือประกอบนะคะจะเห็นว่าตัวดีชนตัวดี ไม่ได้แล้วผิดด้านแล้วนะคะเราจะเห็นตัวดีชนตัวดีไม่ได้แล้วเราจะต้องสลับตรงนี้ใหม่ สลับตรงนี้ใหม่ กลางกับกลางชนกันเราเห็นตัวดีด้านนี้แล้วก็ตัวดีด้านนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงให้เราตรึงกลางไว้ก่อน ตรึงกลางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงต่อเดี๋ยวนะคะ
สีได้
จะบอกว่าทำไมต้องตรึงกลางไว้ก่อน
ไม่เชื่อ
นี่กลางกลางชนกันหมดนะคะมีอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นกลาง แล้วก็ตรึงอีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็นด้ายคิ้วจะแข็งแรงจะออกแรงดึงได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตรึงกลางข้างล่างด้วยนะคะ ตรงนี้ฝามันจะเกินเราต้องฝามันจะเกินเราต้องหักฝาเข้าเก็บเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรึงกลางอีกครั้งหนึ่ง นะคะ กึ่งกลางแล้วก็กึ่งกลางนะคะ ตึงกลางข้างบนกับข้างล่างหัวท้ายไว้ก่อน คราวนี้เวลาที่แต่ละคนตัดเท่าแพทเทิร์นนะคะหนึ่งละมันจะมีปัจจัยเรื่องของปากกานะคะสองคือเวลาตัดไม่ขอบพอดีอาจจะแบบเอ้ยนี่เส้นปากกาบางทีความรู้สึกของเราโอ้ยถ้าตัดขอบเท่าปากกาก็กลัวตัดเลยออกมาหน่อยดีกว่าเป็นไหมคะบางทีตัดเลยออกมาหน่อยดีกว่าเอ้ยชิ้นนี้ไม่เป็นไรตัดเท่ากันละกันคือมันจะลังเลคิดไปแบบเนี้ยเป็นไหมคะ เราจะเคยเป็นแบบนั้นเอ้ยชิ้นนี้เอ้ยตัดเลยออกมานิดนึงอย่าเท่าที่เส้นปากกาเลยดีกว่าปากกาก็เกินออกมาทู่เป็นจุด7เป็นจุด9เป็นจุด9อยู่แล้วเราก็ตัดไม่เท่าอีกก็เลยออกมาอีกเพราะฉะนั้นพอเลยไป2ข้างเลยไป2มิล2ข้างก็4มิลก็เกือบจะครึ่งเซนแล้วนะคะ อันนี้คือเหตุผลว่า ทำไมต้องตึงกลางก่อนแล้วตึงกลางก่อนแล้วเนี่ยให้จับแบบนี้นะคะก่อนที่จะเนารอบแล้วปรากฏว่า วงนี้ใหญ่กว่าผ้าเรา วงนี้แคบกว่าไปไม่ถึงก็เพราะว่าไอ้การตัดของเรากับไอ้ความหนาของปากกาเนี่ยแหละค่ะความลังเลของเราว่าเอ้ยตัดเท่าตัดเหลือตัดน้อยทำไมไม่ตัดเท่าแพทเทิร์นตัดเท่าแพทเทิร์นเป๊ะๆเลยประกอบเนี่ยเชื่อเขาแพทเทิร์นเขามาแล้วเป๊ะๆเลยแต่บางทีเราเผื่อเอ้ยครั้งนี้ไม่เผื่อดีกว่าเอ้ยชิ้นนี้เผื่อเป็นไหมคะมันจะมีนิดนึงแต่ว่าถ้าเราตัดเท่าแพทเทิร์นเป๊ะๆตอนประกอบเนี่ยค่ะแล้วกลางๆเนี่ยมันจะเป๊ะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ให้เราเช็คก่อนที่จะเนาทั้งใบแล้วใช้จักรเย็บแต่เวลาเนาคือต้องเนาแบบนี้นะคะแล้วทั้งใบทั้งรอบเลย พอเราได้กลางปุ๊บเราเช็คก่อนโดยการจับแบบนี้ จับรอบเลยนะ หนีบไว้รอบ ว่าได้ไหม นะคะ บางทีเมื่อวานก็จะมีเดินมามันไม่ได้วงมันใหญ่ไปไม่ถึงมีทุกแบบ ตะเข็บตรงนี้เอาลงนะคะเราจับแบบนี้ก่อน แล้วก็มันจะเจอตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยยังไงเราไม่สามารถเป็นเหลี่ยมได้แล้วค่ะตรงเหลี่ยมนี้เดี๋ยวเราตัดลบมุมออกได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะลงตัวเป๊ะพอดี คือถ้าอย่างนี้เป๊ะปุ๊บเรามั่นใจเนาเลย นะคะ ด้านนี้เหมือนกัน เราก็ลองจับดูก่อน มีเหมือนกันบางทีไม่กลาง ด้านนี้ได้ ด้านนี้ไม่ได้ นะคะ แปลว่าให้เราเช็คก่อนกลางไม่กลางนะคะ สมมุติว่าไอชิ้นเนี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บกุ้นเนี่ย จริงๆเราต้องเนาแบบนี้ก่อนนะ สมมุติว่าเส้นรอบวงใหญ่ไป ตรงนี้เรายังเย็บเข้าไปให้สั้นลงได้ เส้นรอบวงสั้นไป เรายังกระเถิบออกมาได้เหลือสักแทนที่จะเป็น 0.7 อาจจะเหลือ 0.5 0.4 ได้ สองข้างเวลาแก้ต้องแก้สองข้างนะคะ เพราะถ้าแก้ข้างเดียวก็ไม่เหลือเป็น
เบี้ยว
เส้นกลาง balance กระเป๋าของเราแทนที่จะตรงแบบนี้ กระเป๋าเราแทนที่จะตรงแบบนี้เคยไหมคะประกอบแล้วกระเป๋ามันเบี้ยวแบบนี้นิดนึง ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ center จุดกลางจะสำคัญสุดนะคะ เพราะบางทีแล้วก็จุดกลางต้องเช็คทุกครั้งที่เวลาประกอบในแต่ละครั้ง เหมือนอย่างที่ตะกี้บอกกลางแล้วค่ะครูจูน กลางครั้งแรก แต่พอประกอบแล้วไม่เช็คกลางอีกครั้งหนึ่ง มันก็มีผล 2 มิลคูณ 2 ก็เป็น 4 มิลก็เกือบจะ 0.5 แล้วนะ มันก็ทำให้กระเป๋าเบี้ยวบิดไปนิดนึงได้ นะคะ อันนี้คือประกอบก็จะเส้นรอบวงนี้ แล้วก็อีกเส้นรอบวงหนึ่งเนาเสร็จแล้วก็ใช้จักรเย็บย้ำอีกทีหนึ่งเราค่อยเก็บกุ้นเหมือนตะกี้ที่เก็บข้าง ก็จะเสร็จออกมาเป็นกระเป๋าหน้าตาแบบนี้ เวลาที่หันออกมาด้านฝั่งนี้นะคะ ฝาจะปิดลงมาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาใช่ไหมคะ ก็จะปิดลงมาฟากนี้ ฟากนี้ก็จะเป็นชิ้นหลัง โดยที่มีตัวดีอยู่ตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประกอบกระเป๋าเสร็จ1ใบ